สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับฮอดโดมแล้ว เดินทางมา อย่างปลอดภัยเลยทีเดียว ถึงโดมแล้ว ฝนตกจนฮอดพี่น้อง ฝนตกมานำทางจนฮอดพี่เลย พายุเข้า พายุเข้าจนฮอดวันที่16บ่ ได้ท่าแล้วไปห้อง
ชื่อเต้นจังซั่นล่ะมากางรถเก๋งไว้อยู่ข้างๆเนี่ย
แบบใด
บ่ทันได้เฮ็ดเด้อ
แบบใด
หม้องลงจอดรถอยู่แล้วมันจอดไว้บ่สองคัน
เด้
ไปสำรวจรถไปเลยสิบ่
ก็คือกันละ ฮอดแล้วครับพี่น้องครับ เอาแม่นั่น อันนี้ผู้ใดนี่ มาตากฝนอยู่จั่งซี้ เออ ของผู้ใดนี่ ของจารย์บูดบ่ เอาไปล้างเอาไหม โอ้ นั่นคือหอสร้างใหม่ครับพี่น้องครับ ห้องพักสร้างใหม่ กำลังแต่สิเสร็จสมบูรณ์แบบ เดี๋ยวค่อยสิไปเอารถมาเอาของ เอาของลงไปซักคือกัน
ประมาณ 10 กว่าโลนี่ล่ะ
อยู่ไสอ่ะ
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
บ่ได้เข้ามาตั้งแต่ 2 เดือนบ่เฮา
โอ้ย เฮ้ย
โทรศัพท์มัน
บ่มันหลายกว่านั้นอยู่ติ
เอาซ้ำนี่ซะ
เอาซ้ำนี่นะ เอาซ้ำนี่แหละ
ผมยังได้แวะเข้ามาจักหน่อยอยู่ มาเอาของอยู่
เอาหลายมันหลายเนาะ เอาซ้ำนี่ เอาซ้ำนี่ เอาจัก 2 เดือนนะ เออ ซ้ำนี่นะ
โอ้ย เป็นจังได๋
โอ้ย
หลายบ่
เห็นว่าฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ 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 มาขับปานวัยรุ่นเห็นไหม ไป
จัดใจ เอาจานนี้มามื้อนี้
มานำกันนี่บ่
ไม่ใช่หลีเพชร ไปเพชรบูรณ์มั้ง
อุปาโถ เพชรบูรณ์แนวใดหั่น ตอนนี้ฝนยังรินอยู่ดิพี่น้องยังรินอยู่ โอ้ป๋ามาหับสวัสดีครับ ป๋ามาหับแม่ลำไยเลยพี่น้อง
โอ้ยมันเหลือหน่อย เข้าก้อยแล้วแม่
ว่า
เขาที่ให้
ผมถามว่าฮอด18ไปมาแต่เพิ่นว่า
82หรอ
สิบ่จังได๋
โอ้28 ปี
เหลืออีก12 ปีจะพ่อร้อยแล้วว่ะ
อืม
แม่เท่าไหร่บอกดีเนี่ย
ฮะ
แม่อายุเท่าไหร่นี่บอกดี
บอกว่า
อายุเท่าไหร่แม่ลำไยนี่
แม่เท่าไหร่
อายุจริงๆใช่ไหม63 เขา
เออก็แล้วไปนึกว่า82ป้ายังแข็งแรง
63
โอ้ก็บอกไปทั่ว
เอ้า ขนาด 60
โอ้
เนาะ
ก็แข็งแรงปานนี้
36โอเค36เอา
ก็แข็งแรงปานนี้เดี๋ยวจังได๋
ถ้ากินได้แข็งแรงก็นี่อยู่แต่พ่อพญาเสื่อนนมเย็นให้กิน
โอ
มันต้องซื้อให้แม่กินได้บ่
้
ไปกินเลยเดี๋ยวผมไปจ่ายเอง
บ่ซื้อบ่ได้เด้บ่เดี๋ยวมึงกินลืมอีกบ่ได้ดอกเป็นคนขี้ลืมบ่อยขนาดเฮาว่า
เอา ผู้ใดนัดกิ๊กมาสิ
นี่คาโตะ
เอาสวัสดีครับพ่อ
เออเรียกค่าตัว
ไอ้ยังอาริกาโตเอาแล้วคืนนี้
เออเอาเราไปอยู่ญี่ปุ่นต้องภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกเราริคาโตะ
อ๋อ
อาริกาโต
อ๋อ
เอออาริคาโตะ
อ๋อ
เงาริกาโตโมแมนนั่น
ฮะ
อาริกาโต
เอออาริคาโตะกะตะก็ได้
เออตัวคาตาก็ได้
พ่อที่ว่าพ่ออยู่ญี่ปุ่นมาโดนตัว ที่แม่โออิชิบ่
แม่โอ้ย
แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย
เอาละมาเปิดตู้คางแม่นะ
เป็นไงอำเภอเขื่องฝนตกบ่
ลาด มาเปิดตู้คางเขายังไม่ไปเงี้ยว
อำเภอเขื่องฝนตกเอามาขึ้นบ่ตกดิพ่อ
เพื่อ
บ่ตก
ว่าเขาตกเบิดบ้านเบิดเมือง
เงินคือยังฝนบ่ตกเด้อเมื่อคืนนี่
พ่อมือหนึ่ง
เล่นจนสอดแจ้งหลายอยู่
คนหลายบ่ คนหลายบ่
หลายอยู่ที่หลายอยู่
อาจารย์เลี้ยวรถออกแม่คนเดียวรถเขาน่ะไปทางไหนอาจารย์เลี้ย
หลาย เออ
เมื่อบ้านบ่ล่ะ
เมื่อครับเมื่อจะไปเลือกตั้งอยู่พ่อ
อำเภอเมืองบ่
ผมบ่ผมอยู่อำเภอยางตลาด
โอ้จักโลจังไหน
แต่มัน85โลนี่ยางหลาย
ออกไปทางไหนลงออก
ไปทางเชียงยืนบ่
ไปเชียงยืน
ยิงตรงเส้นยางตลาดเลย
เชียงยืน อ๋อออกขวาเนาะ
ครับครับ
เชียงยืนออกขวา
บ่ไปนี่ไหม
บ่เชียงยืนออกขวาเนาะ
ไปนี่ไปฮอดโกสุมสามแยกเลี้ยวซ้าย
โอ้สามแยกตรงในตลาดน่ะบ่
ครับเลยปั๊มออกไปมันจะมีสามแยกเลี้ยวซ้ายไปเลย เข้าบ้านเขืองออกเชียงยืนแล้วก็เลี้ยวขวาไปเลย ยางตลาดเลยยิงตรงนี้
อยู่ในตลาดได้บ่
แม่นครับ
เอาพวกมันยาได้ไหม เจ้าได้ถุงมาใส่อันหมอกของอากาศบ่
ไม่งัดไว้ เอา เออ
ตัวเจ้าล้างกลับบ่เนี่ย
เอาคือกลับเพื่อนเพราะสิได้ไปซัก เอาชุดไปซักนำ
อันนี้ของไอ้รัฐมันเฮ็ดไปตั้งใดหายอยู่แล้วเด่น
มีบ่ล่ะแม่
บ่แล้วใส่
นี่เด้นี่ตกลงนี่นั่นอยู่กระสอบเห็นบ่อยู่กระสอบนี่กระสอบนี่เห็นบ่
อืม
กับแม่ซั่น กลับตอนไหนอะ เขาเป็นหนี้กันตั้ง จักมื้อ ขายจักมื้อ เอาอ่ะโอ้มดแดง โอ้ยเอาตามเลย มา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  เออ ตรงเลยตรงเลย ตรงมาตรงมา อ้าวโอ้ยมันสิได้หามสนามซะเนาะมันนะ <laughs> นี่คือโดมครับพี่น้องครับเดี๋ยวมา เยี่ยมยามถามข่าวโดมเลยโอ้ใช้เวลาโดนเติบพี่น้องเกือบ2เดือนพุ่นละสิ2เดือนพุ่นเลยผมจะได้บ่ หัวแต่ได้แวะเข้ามาครับพี่น้องครับ เพราะว่างานหลาย งานหลายครับ
ก็ว่าอยู่บ่ทันฮอดจ้ะ
โอ้
อยู่บ่ทันฮอดขึ้นหน่อยไหม
อายุบ่ทันฮอด15ปีบ่
คอยคนเลือกก็ไม่ได้ให้ลิงเลือก
เออ อืม
เจ้าก็บ่เจ้าก็เรียกบ่ได้เด้
เขาให้คนเลือกเขาไม่ให้ลิงเลือก
เออ <laughs> เขาให้หยังเลือกก่อน
เขาให้คนเลือกเขาไม่ได้ให้ลิงเลือกครับ
โอ้ <laughs> เออ เขาให้คนเลือก ฝนยังรินบ่เซาเลยพี่น้อง รินเปิ้นๆเลย เดี๋ยวนี้รถกำลังทยอยเข้าโดมครับพี่น้องครับ มากับบ่กี่คันรถบัส เพิ่งเข้าได้ฮอด2คัน สองคัน แล้วก็รถเวทงเวที หอพักนี่กำลังสร้างใหม่ รถผู้ใดตากแดดนี่บ่โอ้ตากฝนนี่บ่ยานมันหนาวบ่ มอเตอร์ไซค์ผู้ใดตากฝนอยู่นี่ มันก็สิหนาวเป็นตัวนะ อาจารย์หวังกลับเดี๋ยวนี้บ่นี่ รถสตาร์ทติดบ่ จอดอยู่นี่แรม2 เดือนพี่น้องบ่รู้ว่ารถสิสตาร์ทติดบ่ สำหรับคลิปนี้ไว้สนิทพี่น้องพรไม่ได้คลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ ลั่มเพลิน Official ครับพี่น้องครับ พบกันคลิปหน้าเด้อ ไปแล้วครับ